โยโรสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันในเกมคอมพิวเตอร์เอ้ยไม่ใช่เกมคอมพิวเตอร์อีกแล้วเกม PS2 นะท่านผู้ชมนะ PlayStation 2 นะครับ ที่มีชื่อว่า War of the Monster นะท่านผู้ชมนะหรืออีกหนึ่งชื่อก็คือเกม Monster ถล่มตึกนะท่านผู้ชมนะหรือว่า Monster ตีกันนั่นเองนะครับแต่ว่าเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวอื่นบ้างนะครับ ตัวที่แบบว่าตึงๆก๊อตๆละกันนะคนดูนะนี่พี่ก็จะมาเล่นเจ้าตัวหินตัวนี้นะครับ หินโคตรตรึงแล้วก็พี่ก็จะสุ่มบอสมานะ บอสตึงๆสักหน่อยบอสมีอาจจะตัวหุ่นยนต์นะครับแล้วก็คิงคองแล้วก็ไอ้เจ้าตัวลูกกระตาบ้านี่ หลังจากที่พี่ก็ไปสืบสาวมานะครับพี่ก็ได้สูตรมานะท่านผู้ชมนะได้สูตรตึงๆมานะ ได้สูตรตึงๆมานะคนดูนะเราจะมาเล่นด่านนี่เลยด่านไอ้เจ้าตัวน้ำท่วมกันนะท่านผู้ชมนะสูตรตึงๆก็คือนะครับวิธีการกดสูตรนะท่านผู้ชมนะคือกดในส่วนของ อะไรO กับสามเหลี่ยมพร้อมกันเนี่ยเมื่อมันหลอดเกจเต็มนะท่านผู้ชมนะปุ่ม X ด้านล่างเลือดนะมันจะขึ้น skill นะแล้วกดX กับ A ไม่ใช่ X กับ A สี่เหลี่ยมกับ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมนี่สีเขียวกับสีน้ำเงินนะนะท่านผู้ชมนะพร้อมกันนะเอาง่ายคือสามเหลี่ยมกับ O เป็น skill หนึ่งนี่ส่วนอีก skill หนึ่งเป็น skill ทุบนะอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะเป็นกดเจ้าตัว สามเหลี่ยมกับ สามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมใช่ป่าวะผมจำไม่ได้อะคนดูนะเพราะว่าจอยผมมันเป็นจอย Xbox นะ นี่นี่ นี่เป็นไงล่ะอันนี้ผมเล่นบน Emulator นะคนดูนะกดกันกด R2 นะคนดูนะ เฮ้ย แม่งลุมสองเลยมันยังไงวะฮะ เอาไปกินวู้ฮู้เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหโอ้โห ผมรู้สูตรแล้วนะคนดูนะตอนนี้นะคนดู เอ้ย อ้าวโดนแทงอีก กด O นะครับเพื่อหยิบของนะท่านผู้ชมนะส่วนร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย กดบนสามนี่ไอ้กดบน X นี่คือ skill นะท่านผู้ชมนะ นี่เนี่ยเป็นทุ่มเฮ้ยโดนจับทุ่มมาคนดูไม่เงย ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยคนดูนะ ดูของผมนี่ เอาดิ ทุบไปเลยเป็นไงล่ะ last shot นี่เนี่ยเป็นไงล่ะ skill ผมโคตรโหดโคตรอันตรายเฮ้ย นี่เด็ดแทง จับเอ้ย ต่อยต่อยต่อยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยกูจะตาย <laughs> จะตายนะคนดูนะ นี่ โอ้ยล่วงเลยคนดู มาลงมาใหม่ดิโถ่เอ้ยงุนงี้อยากติดคุกว่ะ นะครับกด เฮ้ยโอ้โหโอ้โห เฮ้ย ผมระเบื่อจริงๆเลยคนดู เนี่ยกันไม่ค่อยอยากจะอยู่ด้วยคนดูด้วยบอสเนี่ยว่าทำไมมันกันบอสไม่อยู่วะ โอ้โห ทุบสักหน่อยดีกระเด็นไปเลยดิ เฮ้ยคนดูคนมันตั้งเยอะนะทำไมมันกระทืบผมคนเดียวนี่ฮะนี่นี่ นี่เด้เป็นไงล่ะ มาดิมาดิกระโดดมาแล้วโอ้ยกูละหน่ายดิจับเลย เคลี้ยงใส่เลย โอ้ยโอ้โห ตึกลมทับตายเลย <laughs> ตายครู่เลยนะคุณดูนะตึกลมทับแตกเลย นี่นะเก็บ stamina มาแล้วกดโอค้างแบบปีนนะท่านผู้ชมนะ เอาดิเอาดิเดี๋ยวผมไปเก็บไอ้เจ้าตัวนี้มาดีกว่านี่ถังน้ำตึงๆอยู่ไหนนะ นี่ดิ ไม่โดนว่ะ นี่เนี่ย skill เลยดิครับ เตะเตะเตะกดสามเหลี่ยมค้างๆเลยคนดูเอ้ย โอ้ย นี่เลยครับ ทุบเลย หยิบเลยครับอย่างนี้โอ้ยกูสาหยิบได้นะคนดูนะ กดบนสามเหลี่ยมเป็นการเตะทุบหรือติดสตันนะคนดูนะผมจะเอาถังน้ำมันมาแล้วก็เคลี้ยงใส่แม่งเลย <laughs> ว้าวรถน้ำมันมาเคลี้ยงใส่เลยนะโคตรตรึง หยิบ โอ้ย เดี๋ยวหยิบเหล็กหยิบเฮ้ยโอ้อะไรนั่งหนาวะเฮ้ยโอ้โหโดนรัวๆเลยคนดูนี่เดี๋ยวเอาไปคืน skill เลยดิครับมาดิน้อง ปั๊บเคลี้ยงรถต้องมีระเบิดบ้างแหละ นี่ดิ นี่ดิฟาดเอ้ยเฮ้ยดิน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 อ้า โดนจับต่อยเฉยเลย นี่ดิครับ skill สักหน่อยพุ่งเข้าไปชน เคลี้ยง เอ๊ เอ๊ะ นานี้ คนดูเออ โกตรึงโกตรึงมาต่อกันเลยดีกว่าคนดูโอ้โอ้ เว้ยไอพวกเอ้ย คนดูเนี่ยผมชอบลบมันไม่ได้เนี่ยเอาโอ้โหมันจับฟาดเลย <laughs> มันจับผมฟาดเป็นลูกเลยเนาะคนดูเนาะกูตายอีกแล้วตุยอีกแล้ว อันนี้เราชนะครบ10 ครั้งก่อนนั่นนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวมันจะมีเวลานะครับนี่เคลี้ยงระเบิดไปเลยเฮ้ยโอ้ยมันเนี่ยคนดูมันมีกันตั้งเยอะนะคนดูมันวิ่งมาลุมผมอ่ะโคตรงงโคตรงง เด็กเอ้ยเฮ้ยมันได้ skill นี่มา โอ้โหตึกแม่งทับกูอีกแล้ว <laughs> ตาย2 รอบ3 รอบนะคนดูนะ เอ้ยเอาว่าแล้วเอาภาพไม่ขึ้นคนดูแป๊บนึงเอาล่ะคนดูมาเลยดีกว่าโคตรึงโคตรึง ไหนไหนไหนโอ๊ย มันตึกมันจะพังหมดแล้ว กดสามเหลี่ยมนะถีบนะคนดูนะผมจะไป skill มันใกล้ๆโดดโอ้ย กูละโอ้ย คนดูมันอยู่ใกล้กัน3 ตัวแล้วมันไม่ตีกันเลยมันตีแต่ผมเนี่ยคนดูมึงป้าไปแล้วเหรอฮะมาเฟรนโบ skill สักหน่อยที่ตายไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยถ้าเราฆ่าได้เราจะได้ skill นี่เดี๋ยวครับไปอีกรอบนึง มาดิมาดิหยิบเหล็กแน่นๆ ผูกเคลี้ยงใส่ก่อนเลยจับปุ๊บปุ๊บนี่โยนใส่กันไปเลยตายละหนึ่งตายละหนึ่ง เอ้ยเอ้ยเอ้ยปีนตึกก่อนเลยอย่างแรก มาเดี๋ยวหาเล็กก่อนเฮ้ย ยานอวกาศคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมา ขึ้นสึนามิมา ว้าย โดนขึ้นสึนามิทับไอ้คนดูแม่งไอ้ยานอวกาศเวนตัวนั้น skill เลยเป็นไงล่ะเดี๋ยวผมถอดหัวก่อนดิถอดไม่ได้ว่ะคนดู แม่งจะถอดหัวออกมากระแทกมาสักหน่อย เคลี้ยงเลยกูเคลี้ยง เคลี้ยงอย่างเดียวจับอีกรอบนึง ปัก โยนใส่ไปเลยหลายๆตัวนี่คนดูเอาดิเอาดิ เอว very good bro เข้าไปต่อยหน่อยเฮ้ยเฮ้ย นี่ดินี่ดินี่เอ้ยเอามาจับทำไมล่ะเนี่ยคนดูว้า คนตั้งเยอะตั้งแยะเอาเล็กมาทิ่มกูทำไม ทุบเลย ทุบ เคลี้ยงอัดกันเลยคนดูตอนนี้ ถอดหัวสักหน่อย skill มาแล้วคนดูเคลี้ยงเลยดิ <laughs> เอาดิเอาดิเฮ้ย ว้า จะกระดินเฮ้ยหัวเหล็กหัวเหล็กหัวปูนเฮ้ย เออ นี่ดิหัวปูนทุบเลย เฮ้ยจะตายคนดู มาดิมาดิมาดิวิ่งเข้าไป จับเลยแล้วก็เคลี้ยงโอ้ยโดน skill ulti มันมาคนดูแตกเลยอ่ะโคตรตรึงนะโคตรตรึงพี่โคตรตรึงโคตรเอ้ยเอาแย่ไอยานอวกาศนี่อีกแล้วคนดูเดี๋ยวเรา skill ใส่มันดิ มันจะพอโยนใส่ปุ๊บมันจะพุ่งไอ้นี่ลงมานะสึนามิลงมาเพราะฉะนั้นเราจะต้องขึ้นที่สูงนะครับขึ้นตึกสูงนะกด O ค้างนะไอ้กด O ไว้นะฮะทุกผู้ชมน่าจะเป็นการปีนตึกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมันต่างอะไรจากการ ลบหลีกถอดหัวถอดหัวมาแล้ว ถอดหัวก็คือกดสามเหลี่ยมกับโอนะคนดูนะ โอ้ย หงุดหงิดว่าหงุดหงิดเกมหานี่มาคนดู ลงไปน้อง เคลี้ยงแม่งเลย นี่ นี่นี่นี่ นี่ กำปั้นกำปั้น โอ้มันจะเสือกอะไรนักหนาเนี่ยข้างๆ <laughs> คนดู งุนงิดว่ะ ขอลองไห้ได้ไหม นี่เป็นไงล่ะกระเด็นกระเด็นเนื้อ โดน ระเบิดโดนรถบรรทุกระเบิดนี่เลยโอ้ยเครื่องใครวะโอ้โหโดนแทงอีกแล้วคนดู โอ้ เอาอะไรแล้วกูเคลี้ยงนะอันหนึ่งหยิบมาเคลี้ยงอย่างเดียว หยิบมาเคลี้ยงอย่างเดียวเลยเด้ หยิบ เคลี้ยงเลยเด้ครับระเบิดบอมระเบิด เคลี้ยงอย่างเดียวเลยเด้ครับทีนี้ ทุบไปเลย นี่เด้เป็นไงล่ะสตันเนอร์ เฮ้ยตายก่อนแม่งเอ้ยกำลังจะนัวเลยนะคนดูนะ เดี๋ยวผมไปเคลี้ยงใส่ไอยานอวกาศนั่นก่อน โอ้ย หนึ่งคนดู ปั๊บไปหาเก็บของขว้างใส่ยานอวกาศนั่นก่อนร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยตอน เฮ้ยมันอะไรกับผมนักหนาดูท้ายข้างล่างมึงก็ตีกันไปดีมันจะขึ้นมาทำไมเรา โอ้ มึงนี่อยากติดคุกเว้ย เวียง นี่เลยครับเป็นไงล่ะจะกระโดดเหรอน้อง หยิบเหล็กมาเหล็กแป๊บมาก่อนเลยอย่างแรก ฟับโดนละหนึ่ง นี่ เฮ้ยจะกระโดดทุบสักหน่อย ว้า โอ้ย แม่งโคตรนัวเลยข้างในเนี่ย เป็นไงนะแทงได้หนึ่ง ทุบไปเลยมีใครโดนไหมเมื่อกี้นี้ โอ้ยกูตาย <laughs> ทำไมมันตายบ่อยจังเลยวะคนดู โอ้มันเล่นโหดอยู่นะบอทนะบอทเพทูนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับเมื่อก่อนนะผมบอกเลยนะแม่งโหดชิบหาย เด็กยุคนี้มันไม่เข้าใจคำว่าบอทมันเล่นโหดดอกเด้อคนดูเนาะสมัยก่อนแบบโอ้เนี่ยโหดจนแบบงุนงิดอะ ตอนนี้งุนงิดจัดๆบอกเลย โดดทุบซะหน่อยวะ จับเฮ้ยอันนี้อะไรอะ เฮ้ยโอ้เจอไอ้นี่มา power up นี่ดิ จับ โอ้ยโอ้ยทำไมกูโดนอยู่คนเดียว จับเลย ยับเลย นี่ไอ้โดนอีกแล้ว ปอดหัวดิมา นี่นี่นี่เลยเป็นไงล่ะ skill โคตรโหดโคตรโหด นี่ นี่นี่เลยเฮ้ยหลบได้ครับ นี่เลยครับ นี่เลยครับระเบิดตัวเคลี้ยงอัดเลยมารอบนี้ของจริง เดี๋ยวมาหยิบของสักหน่อยครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยดีนะดีนะหลบได้ นี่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 เลยเป็นไงล่ะกระทืบกระทืบซ้ำ โอ้ย มันเหนื่อยใจครับเจ้ นี่ โอ้ยกันไม่ค่อยจะได้เลยนะเกม โอ้ย งุนงิดงุนงิดเว้ย โอ้ยลูกพี่เอ้ยสวนซะหน่อยดิ เฮ้ยทำไมคนตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมันกระทืบแต่ผมเอาเกมเอาฮัลโหล มึงบ้าไปแล้วไงเนี่ยครับพี่ นี่เป็นไงล่ะกดบนกับเจ้าตัวสามเหลี่ยมเอ้ยกดบนกับเจ้าตัว X จะเป็นแทงนะคนดูนะทุบเลยเด็ดทุบพื้น จับเลยกูเคลี้ยงไปเลยชนกันเลย นี่นี่นี่ โอ้ย นี่นี่เอาไปคืนเอาไปคืนเอาไปคืนตายไหมล่ะตัวนั้นน่ะเออสวยสวยสวย ปั๊บถอดหัวก่อนเลย โอ้ย นี่เด็กครับไปไหนมันจะไปไหน จับ ต่อยต่อย สวยสวย skill เลยดิโดนใครไหม โอ้มันเก็บของไปเลือดมันเต็มเลยเจ้าตัวลิงตัวนั้นนะคุณดูนะ ปั๊บ เว้ย ถีบ โอ้ยโอ้ยมึงก็สองตัวมันก็ทำไมมันต้องมารุมตัวเดียวกับผมเนี่ยฮะไม่เข้าใจเลยเนี่ยโอ้ยอย่างงี้เฮ้ยกูยึด skill สักหน่อยดิ เควียงอัดไปเลยดิ หาเหล็กดีๆก่อนเหล็กแป๊บดีๆก่อน นี่เลยครับเสียบไปเลยดิ ตอกสดๆเสียบสดๆตอกสดๆเสียบสดๆเลย <laughs> ปล่อยมันเก็บเลือดสักหน่อย ไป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 เดินลากเลือดก่อนนะครับคุณดูนะ ปั๊บขึ้นไปด้านบนก่อนนะฮะ มาอยู่ไหนนี่เด็กคู่เลยดิตายแล้วหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย อ้า เฮ้ยมันจะสตัน มาไหนมาดิมาดิ นี่เลยครับตายอีกหนึ่งครับคนดู โอ้ย โอ้ยโอ้ยโหกระเด็นครู่ อยู่นี่ตายไปแล้วคนดู อุ้ย อุ้ย โอ้ยแน่ ไอ้ลิงไอ้ลิงไอ้ลิงไอ้ลูกลิง ผมกันหมัดมันไม่ค่อยอยู่นี่เดี๋ยวโดนทุบกูเหยียบเอ้า โอ้เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันนวงจังวะตรงนี้ โอ้ยเอาอีกแล้ว เออกู ทุบเลย อ๋อ เหนื่อยใจจริงเฮ้ยยานอวกาศมามึงเจอสึนามิแน่แป๊บนึงหาของโยนก่อน <laughs> หาของโยนก่อนนะคนดูนะ สึนามิอยู่มาแล้วสึนามิมาแล้วเอ้ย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  เก็บของโอ้ยมันอะไรนังหนาวะไม่ไหวแล้วเดินมาดิมาดิถอดหัวก่อน นี่ดิ โอ้ถอดหัวแล้วโยนผิดทางคนดู ปากล่วงเลยครับ เอาติดอะไรเดินไม่ได้ ติดอะไรเดินไม่ได้ โอ้ยโดน skill อีกแล้ว เดี๋ยวหลบก่อนครับคนดู ตามล่าก่อน ตามล่าก่อนเลยตายแล้วหนึ่ง อ้าวไม่ตายว่ะเหลือเลือดอีกนิดนึงนี่หว่าไอ้นี่ ถีบไปก่อน ไหนไหนมันอยู่ไหน เอ้ย เออ เออโอ้ย ลูกพี่ก็โหดพูดเหลืออีกตัวหนึ่งนะผมจะชนะแล้วคนดู โอ้ย ทำไมมันต้องทำแต่กรูเนี่ยฮะ นี่ดินี่ดินี่นี่ชนะเป็นไงล่ะคนดู <laughs> ฮ่าฮ่า โกตรึงโกตรึง โอเคนะท่านผู้ชมนะฝากไว้ด้วยกันสำหรับเจ้าตัวเกม War of the Monster นะท่านผู้ชมนะ ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชมนะบน ในส่วนของ PS2 นะท่านผู้ชมนะหรือ PlayStation 2 นั่นเองนะครับ เล่นผ่านเจ้าตัวโปรแกรม Emulator นะ ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับวิธีการลงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยกันเนาะสำหรับวันนี้พี่โคตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับพี่โค channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าเคอตรึง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย